แค่มีตังค์กับยาดูคนละทีแล้วไปแบบ critical Hit them all That's why all we need สารเคมีดูดกันฟรีดูดอีกทีแล้วไปแบบ critical Hit them all.
เอ้ยพวกกูDMH กู Diamond Head bitch มึงไม่ต้องเสือกไม่ต้องสะเอะกับ Diamond Head ดีสัตว์ในพวกกระจอกก็คือกระจอกจะหาคำไหนมาพูดดีกอะเด็กเคียมันก็เหมือนกับเสื้อกูใส่มึงยับทุกตัวดิมึงไม่ต้องขุดหรือมึงไม่ต้องหามึงจำชื่อกูอยู่ในสมองไอ้เรื่องความเฟี้ยวนี่มึงไม่ต้องถามใครกลัวตีนกูเดี๋ยวกูตามสนองไอ้เด็กเชี่ยมันก็ตัวตลกอะเฮอหมอยมันก็เด็กกระโปงอะเจอหน้าเดี๋ยวกูทีบสลบนี่ Diamond Head แต่พวกมึงกะโหลก motherfucking bitch
อัศวินแห่ง Diamond Head กูรวมตัวพวกอมนุษย์ไอตัวประกอบตัวไหนจะเช็คมึงเข้ามาเลยที่อยากจะสู้กูทีบโอ้มึงกลับไปนั่งไอตัวไหนที่อยากจะลุกอะฝีมือมึงก็ไม่ได้มากแถวบ้านกูเรียกว่ากากฟุกแล้วพวกมึงมองกู toxic แต่มึงเลื่อนตามพอปปิกอะในการที่มึงใส่หารูปร่างมึงเหมือนกับฮอบบี้ต้องการบาเก่งกูไม่งอดิและ DMH กูพร้อมบุกอะแต่บางวันกู top สุดกูสั่งมึงลุยตอนไหนมึงก็ต้องพร้อมสุดไอ้เหี้ย
กู Diamond Head bitch มึงไม่ต้องเสือกไม่ต้องสะเอะกับ Diamond Head ดีสัตว์ในพวกกระจอกก็คือกระจอกจะหาคำไหนมาพูดดีกอะเด็กเคียมันก็เหมือนกับเสื้อกูใส่มึงยับทุกตัวดิมึงไม่ต้องขุดหรือมึงไม่ต้องหามึงจำชื่อกูอยู่ในสมองไอ้เรื่องความเฟี้ยวนี่มึงไม่ต้องถามใครกลัวตีนกูเดี๋ยวกูตามสนองไอ้เด็กเชี่ยมันก็ตัวตลกอะเฮอหมอยมันก็เด็กกระโปงอะเจอหน้าเดี๋ยวกูทีบสลบนี่ Diamond Head แต่พวกมึงกะโหลก motherfucking bitch
โยกดิไอสัตว์มึงโยกดิก็เพลงที่แล้วกูพามึงโยกเพลงนี้เลยพามึงโยกอีก DMH กู feel like เหมือนฆาตกรโรคจิต พวกกูแหกทุกมาตรการสัญชาตญาณกูโคตรดิบพวกมึงจะเจ๋งแค่ไหนวะไอสัตว์กูอยากจะขอเช็คจากที่เช็คแล้วมึงกระจอกก็ควรอยู่ห่างพวกกูสัก2 เมตร ปากดีอย่างนี้ปืนของพวกกูก็จะไม่ขอ save และ Diamond Head ทวัด IQ พวกกูสมองเพชร บอกคนในแก๊งของกูให้เข้าประจำที่ก็รู้ว่าแพ้กูก็จะสู้ไอ้เหี้ยพวกกูแม่งอย่างเท่เลยว่ะและในกระเป๋าพวกกูก็มีแต่มันนี่ก็แบบว่าบึมบัมซัมเบ้จนเมียมึงเรียกกู honey แขนซ้ายพวกกูอย่างเนียนแต่แขนขวาแม่งอย่างลายนึกว่าพวกมึงจะโชว์เฟี้ยวแต่โชว์มาแม่งอย่างควาย พวกกูเมาจัดตอนนี้พวกกูแม่งอย่าง high และปลาคาร์ฟที่แขนขวาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสั่งตายไอ้สัตว์ไม่รู้พวกมึงเข้าใจไหมเป็นแค่ลูกไก่อย่าลำพองพวกกูสู้จนตัวตายเพราะว่าหัวใจไม่จำยอม มาเจอกับบางบอลพวกมึงตายจริงไม่จำลองทั้งหมดที่มีของ DMH พวกกูขอลงพนันอถึงจะมีแค่มือเปล่าแต่พวกกูสู้จนขาดใจ พวกมึงอะมีเท่าไหร่ต่อแถวกูให้เลียงมา แต่คงเทียบพวกกูไม่ติดเพราะว่าพวกมึงคงกากไป Diamond Head จำพวกกูไว้พวกกูอะไร้เทียมทาน
เอ้ยพวกกู DMH กู
ก็
Diamond Head bitch มึงไม่ต้องเสือกไม่ต้องสะเอะกับ Diamond Head ดีสัตว์ในพวกกระจอกก็คือกระจอกจะหาคำไหนมาพูดดีกอะเด็กเคียมันก็เหมือนกับเสื้อกูใส่มึงยับทุกตัวดิมึงไม่ต้องขุดหรือมึงไม่ต้องหามึงจำชื่อกูอยู่ในสมองไอ้เรื่องความเฟี้ยวนี่มึงไม่ต้องถามใครกลัวตีนกูเดี๋ยวกูตามสนองไอ้เด็กเชี่ยมันก็ตัวตลกอะเฮอหมอยมันก็เด็กกระโปงอะเจอหน้าเดี๋ยวกูทีบสลบนี่ Diamond Head แต่พวกมึงกะโหลก motherfucking bitch
เอ้ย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 ไอ้แก่ไอ้แก่มึงฟังนะไอ้แก่ กูว่ามึงเก็บปากไว้ให้อายุมึงพาตายมึงแก่จะตายยังเสือกไม่เจียมเดี๋ยวกูก็ฮุกสตาร์ไลน์เลย DMH กู only gang รำคาญพวกมึงพวกกูไม่อยากจะทักมันถึงเวลาพวกกูจะบินไปเป็นตำนานทุกศตวรรษอ่ะ เหมือนหน้ามึงอยากจะยับใจไม่ถึงสักอยากจะวัดกูเห็นแล้วอยากจะซัดเพราะอ่อนแม่งก็คืออ่อนเจอไดมอนเฮดมึงอาจจะพับว่ะ พวกกูรันไม่อาจจะพักจะอุปสรรคกูลุกสกัดพวกกูไม่ใช่เสือแต่ก็อยู่เหนือกว่าทุกระดับ พระเจ้าก็ส่งพวกกูให้ลงมาเก็บมนุษย์สวะเติมคำท้ายให้ไดมอนเฮดด้วยคำว่าหนึ่งในยุทธจักรไอ้สัตว์